ก็อ้อมไม่ไหว
วันนี้นะคะ ควาญโก้ก็มาหว่านข้าวนะคะ ฝนก็ตกอีกแล้วแม่แม่จ๋า ฝนตกทั้งวันเลย ไถเสร็จฝนก็เทลงมาเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาหว่านข้าวนะครับ แต่ก็มาเจอพายุอีกแล้วนะครับ ดูน้ำครับ
นี่นะคะน้ำนะคะ
อันนี้ไม่รู้จะหว่านได้หรือเปล่านะครับ ต้องตีดินใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลำบากครับ เดี๋ยวก็กลับไปดูช้างอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะหว่านเสร็จหรือเปล่าวันนี้ครับ หนาวฝนตก ช้างก็อยู่บ้านนะครับผมยังไงก็เข้าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
มันสิเต็มตามบอกมันสิเติมน้ำไหม
ครับนี่แล้วก็กินข้าวเที่ยงกันนะครับ คุณแม่จ๋า ตากฝนเลยนะครับไม่มี เถียงนาน้อยนะครับ ผมต้องนั่งทาน ใต้ร่มไม้นะครับต้มยุคานะครับ ผม ยังไงก็อร่อยนะครับ ผม 2,500นะครับคุณแม่จ๋าอยู่ประมาณ1งานนะครับ อ้อยคั้นน้ำ อันนี้ก็มาประมาณ50กิโลนะครับ50กิโลครับผม เดี๋ยวควาญโก้จะ ตัดอ้อยก่อนนะครับ วันนี้นะครับควาญโก้ก็อัปเดตทุกรายการเลยนะครับ ให้คุณแม่ได้ดูว่าชีวิตประจำวันหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะครับ ผม นี่ครับ มาดูข้าว นะครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่สุดท้ายก็กลับมากับน้องรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ก็ ตื่นขึ้นมาก็ได้ทานอ้อยหวานๆเลยนะครับ ผม นี่อร่อยไหมลูกหวัดดีสวยสิ นะครับ ขาเด่นนะครับ ผม นะครับ ยังไงก็ฝากคุณแม่ ทุกท่านนะครับ เข้ามาเมตตาน้องด้วยนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้น้องกำลังหาคะแนน ซื้อเหล็กทำโครงสร้างนะครับซึ่งขาดคะแนนอยู่ประมาณตอนนี้ขาดอยู่ <coughs> เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับยังไงก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับตอนนั้นเล็กละน้อยนะครับ ตามกำลังของท่านนะครับ คุณแม่จ๋า น้องจะรอนะครับ ลูกๆจะรอแม่นะครับผม กราบขอบพระคุณครับ